สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง Cartoon Channel วันนี้เป็นคลิปสั้น เพราะเรามีแค่กล่องเดียว หมีเนย เห็นไหม เป็นน้องหมีเนย นี่ข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ข้างนี้ก็เป็นคำเมืองของเขานั่นแหละ มาลุ้นกัน อุ๊ย อุ๊ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ๊ย กลับหัว เฮ้ย น้องได้น้องหมีเนยเป็นใส่หมวกนอน แล้วก็ใส่อันนี้ แถมมีปีกด้วย นี่ใส่อะไรไม่รู้ ผ้ากันเปื้อน แล้วก็มี นี่ ทุกคนเห็นไหม น่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่หน้ากล่องน้องหมีเนยก็จะเป็นอย่างนี้ ไปตำกันได้นะ บ๊ายบาย